หกศูนย์ คะแนน เจ็ดลูกนี่เด้อ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມແລະໝູ່ຄູ່ທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ພາທ່ານຜູ້ຊົມມาเบิ่งวอลเลย์บอลหญิงเนาะ ก่อนที่ไปเบิ่งไปชมคู่หยุดโลกนี้
เป็นลมว่ะ
ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนำเด้อ
เสิร์ฟ ดิช
เพื่อเป็นกำลัง
ดิช
ใจให้ผู้ข้าเฮ็ดคลิปต่อไปอันนี้ก็ไปชมกันเลยเนาะ
ตบ วาย ดิช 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 เสิร์ฟไปแล้ว มาจับ พจนีโต้ไป อิประสงค์จับ นัดสู้ นรินทร์เอาความ โอ้ บ่เจอซื่อ เรียบร้อยนะคุณเตะยิงประตูไปเลย นี่เท่า เสิร์ฟไป นรินทร์จับ แตนสู้ นรินทร์ดองตี เอาความนะคุณจับ นรินทร์สู้ เรียบร้อย นรินทร์ตีไม่ความ เรียบร้อยจบเกม แอนสิบสี่ต่อสี่เนาะ เสิร์ฟ อิประสงค์ สับสนวุ่นวายเลย เอ้ย หลอกไม่สำเร็จค่ะ จ้อง แตนเสิร์ฟมาติว จับ ตบไปลูกนี้ เรียบร้อย เสิร์ฟไป คุณคำจับ อิประสงค์โต ใครวะซื้อแล้ววะ เรียบร้อย นั่งตอกตาเสิร์ฟ อิประสงค์จับ นรินทร์สู้ อินคุณเต้นตบ เรียบร้อย อินคุณว่าจบบ่ยังบ่จบเนาะ เรียบร้อย แตนว่าสิเต้นเสิร์ฟแต่เต้นบ่ได้ ยืนเสิร์ฟเอา ตอกตาโตมา แตนจับ นรินทร์สู้ แตนตบ ยังไม่ตายค่ะ แต่ก็ฟื้นไม่ได้ แตนเสิร์ฟ พจนีจับ เมียตาหน่อย นรินทร์สู้ แตนตบบ่ความ เสิร์ฟไป นลินสู้นลินตบบ่ความอีกแล้วเมิดคะแนนจบบริบูรณ์เนาะขาดลอยเลยสาวเอ็ดต่อเก้าเกมใหม่เนาะเกมใหม่แตนเสิร์ฟอาร์ตจับตายแล้วแตนเพาะบ้านเสิร์ฟไปปัจจนีจับเอาสองศูนย์ไปแล้วสองศูนย์แล้วเนาะแตนเสิร์ฟเอาสามศูนย์
คือสามหาเลยต่อคนบอก
เสิร์ฟเรียบร้อย
ห้าหกห้าหกห้าหก
ตีไม่ความ
เออห้าหก
เสิร์ฟจับนลินสู้หลอกบ่สำเร็จนลินนลินอยากสู้หลอกอีกบ่ได้ดอกวะตบลูกนี้จับแล้วเนาะเนี่ยคุณจับสู้อีกเนี่ยคุณตบลูกนี้เรียบร้อยตัวเองเรียบร้อยเนาะก่อนงานไปเลยบีเข้ามาบีเข้ามาหน่อยนิ่ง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 ตบบ่อยความเนี่ยคุณตบจับ
ไฟฟ้ากัน
สู้ตอกตาตบโมเมนต์ตอกตานะเรียบร้อยแล้วลูกนี้เรียบร้อยแล้วลูกนี้
วิ่งเลยใกล้นี้ตามใกล้นางอะไรก็ได้
จบเกมเมื่อยละเสิร์ฟมาเรียบร้อยฮะไม่ตัดผมเอาต้องเริ่มมาแล้วเดี๋ยวนี้
แรงๆอ่ะ
คะแนนเท่าไรละคะแนนนะสองสี่อ่ะสูสีสูสีจีเข้ามาแล้วนี่เสิร์ฟ
บ่ได้ออกจักดิ
นลินตบแล้วนลินแตนเสิร์ฟโพดจับนางโตออยแตนเสิร์ฟนางจับสะหน่อยสู้อีประสงค์จับนลินสู้แตนตบบ่ได้
อีกสองบาทเลย
สามหาซูซีซูซี
ทันเหรอ
อืมสี่หาแล้วสี่หาแล้ว
เขาเสิร์ฟเมื่อไหร่นั้น
ไหลมาแล้ว พิมพ์เสิร์ฟมาเร็วนี้จม คุณจับนลินสู้หลอกบอกความหาเท่า หาเท่าแล้วหาเท่าแล้วหาเท่าแล้ว หาเท่าแล้วเสิร์ฟมาตรงนี้
แล้ว
หกหาไปแล้วป่านนี้นอนเซตคักคัก เสิร์ฟไปตรงนี้จมปักอีกเจ็ดหา
หลาย
เจ็ดหาไหลแล้วไหลแล้ว เสิร์ฟมาอีกลูกนี้ จับนลินสู้ ตบ บ่ตายเนาะเนื้อคุณ
หวานเลย
โตมา เมียตัวหน่อยโตกับเนื้อคุณจับ นลินสู้เนื้อคุณตบบาดนี้ป้านักหน่วงแต่บ่ตายเนาะ
ฮะ
สุดท้ายก็ตายคือเก่า
เจ็ด
แตนเสิร์ฟจับ นลินโตจับเมีย โอ้เจ็ดเท่าอีกแล้วซูซีอีกแล้วบานนี้
บ่เปล่า
มาเจ็ดเท่าอีกแล้ว
ขึ้นฟ้าแล้วได้ ขึ้นฟ้าแล้ววะ
แตนเสิร์ฟ โตเลยวายเออว่าตัวซื่อๆ ถ่ายตบลูกนี้โอ้เก่งหลาย ออกแล้วบาน โอ้สิบแปด ตบไปลูกนี้จับโตมา หยุดเลยจับกล่องยังบ่ทัน โอ้เกือบตาย
เจอพร้อมกัน ยืนบ้านนี้
อืมเรียบร้อยนะเก้าเศร้าลูกเสิร์ฟลูกเสิร์ฟ เรียบร้อยแล้วลุงว้า
งานกันแล้วงานกัน
โอ้ยหัวใจนี่บ้านนี่สิ หมดแล้วเสมอแล้วเสมอแล้ว หนึ่งหนึ่ง คะแนนสามหนึ่ง นางเสิร์ฟไป แตนจับนลินสู้โอ้ยหลอก เมียตัวหน่อยสู้ อ่า บ้านอยู่ในหัวกระปะให้หมู บ่ได้บ่ได้ สองสาม เสิร์ฟ สี่สองออกเนาะ ลืมยังกง สี่สองคะแนนเสิร์ฟมา เนี่ยพูนตบ บ่ตบเนาะ ดีนี่พูนเสิร์ฟแล้วบัดนี้ตบมาออก แห้งแห้งลายเกินเนาะตัวตัวใหญ่เสิร์ฟอีกแล้ว เสิร์ฟจับเรียบร้อยอีกแล้วแพ้ลูกเสิร์ฟแล้ว เสิร์ฟ โต ตบ บ่ตายเมียตะหน่อยเรียบร้อย พิมพ์เสิร์ฟ
กินเบียร์เมื่อคืนนี้
แตนจับโอ้ลงงามเลยเนาะ แล้วสนามนี้โค้ชเนาะโค้ชทางอันรุ่นน้องเนาะนี่เนาะตอนนี้โค้ชทางรุ่นน้องนี่โค้ชทางรุ่นรุ่นรุ่นเอื้อยเนาะนี่เบิ่งเบิ่งส้มหน้าของโค้ชแต่ละคนนี่เนาะ อ่าวางแผนอยู่ตอนนี้ตอนนี้กำลังซูซีเนาะตอนนี้กำลังซูซีเนาะ วางเกมจะได้แก้ไขจะได้จะนอนนี่คันมันเสียจะนอนนี่แก้ไขจะได้แก้ไขเกมอยู่นะ ฮะ
นะ เสิร์ฟไปลังอย่างเดียว
เอาเสียเป็นลังอย่างเดียวเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยเลย
โอเคโอเค
แต่โปรตีนตาแล้วนะยังหวัดเก่งคนคนกับ
เบิ่งหน้าของท่านผู้ชมแต่ละคนเนาะ คู่เอกนี่ท่านผู้ชมหลายๆ เสิร์ฟมาแล้ว นารินสู้แตนโตก บอกว่า ใกล้สิหมดแล้วเนาะ อันนี้เริ่มขาดไปแล้ว อีก นัดจับนารินเอาความตอกตาโตกมานารินจับ สู้นะคุณเต้นตบโอ้ขอดีเว้ยแต่บ่ได้ สิบเอ็ด เนี่ยคู่ที่เต้นเสิร์ฟเนาะตอนนี้ เฮ็ดเรียบร้อยไปเลยโอ้เสิร์ฟหนักเว้ย สุดท้ายก็ออกเนาะ ใกล้สิหมดแล้วเว้ย บ่ขวาง สาวต่อสิบสี่ไปแล้วลูกเดียวเนาะ น่าจะจบเกมนะ จบเกม โอ้ จบเกมเนาะ ทีมซ้ายกำลังก้าวขาเขาเดินบาน ชมหนาของนักกีฬาซ้ายเขาเนาะ จะได้โค้ช ทีมทีมชนะเราจะได้ดีใจบ่
ใครใครชนะเลย
อ้าวทีมเจ้าอะไร ดีใจบ่
โคตรภูมิใจเลยว่า
อ่ะ แสดงแสดงท่าท่าดีใจด้วยในทำส้มเบิ่งเห็นใช่ไหม <laughs>